ซ้อมเช้าหรือซ้อมเย็นครับเจ
ผมมาชอบซ้อมเช้าครับ เพราะว่าได้มีโอกาสที่ไปซ้อมที่อุระวะ ผมรู้สึกว่าการซ้อมเช้ามันทำให้เรามีมีประสิทธิภาพและการทำงานมากกว่า เพราะว่าเราได้ได้ซึมซับกับบรรยากาศตอนเช้าอย่างเจอแดดเจออะไรเงี้ยมันทำให้เราทำงานหนักแล้วก็การลีนตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมาก แล้วก็เวลาเราซ้อมเช้าเสร็จแล้วเราทานอาหารกลางวันแล้วเราพักผ่อนมันจะมีโอกาสพักยาวมากกว่าครับ
จริงๆก็ชอบซ้อมเช้านะครับแต่อยู่เมืองไทยมันอากาศมันร้อนอะไรเงี้ยก็เลยขอเลือกเป็นซ้อมเย็นครับ
ลูกเลียดหรือลูกโด่งครับ
ลูกเลียด ก็ชอบเล่น football กับพื้นอยู่แล้วครับก็สไตล์เมืองทองอยู่แล้วแล้วแต่จังหวะครับแต่ส่วนมากก็ ก็จะเป็นลูกเลียดมากกว่า
ลูกเลียดเหมือนกันครับ เพราะว่ามันเป็นการเล่นพื้นฐานอยู่แล้วของ football แล้วก็ การเล่นกับพื้นมันเป็นอะไรที่ง่ายแล้วก็ มันเป็น concept ของ football อยู่แล้วครับ ก็คือเล่นกับพื้นครับผม
โอเลี้ยงหรือเอ็กซ์เพรสโซ่ครับ
เอสเปรสโซ่ครับ อันนี้คือของของชอบครับ เพราะว่าเราเรากินกาแฟทุกวันอยู่แล้ว ก็ถ้าอเมซอนก็ยังไงก็ต้องเอสเปรสโซ่ครับ
ผมเห็นพี่สั่งผมเห็นพี่สั่งลาเต้
อันนั้นอันนี้สตาร์บัคอันนั้นสตาร์บัคเอสเปรสโซ่ไม่มี
อ๋อ ครับก็เอสเปรสโซ่เหมือนกันครับก็โอเลี้ยงไม่ค่อยกินแล้วไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่
เห็นสั่งลาเต้ไหม